นะคะกับพบกันอีกครั้งกับรายการดีออกบุฟเฟ่นะคะ วันนี้เป็นเสาร์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จะไม่ได้แล้ว นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ BTS สยามนะคะโอ้เย่สยามบ้านเกิดของวัยรุ่นนะคะ จะพบได้ตั้งแต่วัยรุ่นวัยแก่วัยเด็กวัยตัวนะคะ ขอโทษที่พูดหยาบวันนี้เราก็จะพาแขกรับเชิญเราไปกินร้านคิน แต่ก่อนอื่นเราจะแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะ ชาเชิญค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวกับชาวประชาชีให้เขารู้หน่อยนะคะ
ชื่อคิดครับผม
ชื่อคริสนะครับคริสนี่แสดงว่าศาสนาคริสต์นะคะ เราต้องแบบพาเขาไปโบสถ์นะ
ไม่ใช่ครับพุทธครับผม
อ๋อ ไม่ใช่น้องคริสคะวันนี้พี่จะพาน้องไป แดกเอ้ยไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นแบบ มีปลาแซลมอนปลาทูน่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยไปไปไป จริงๆอ่ะมันรู้สึกแบบ เขาเป็นคนคริสต์อย่างเงี้ยเขาชื่อคริสต์เราก็ต้องกินอาหารแบบยุโรปสิ นะคะเราก็ได้มาเข้ามาอยู่ในร้านคินแล้วนะคะ3ครับผม เมนูอยู่โน่นนะตากล้อง ดูลายดูเมนูเขาก่อน ทำ แก้วขันใบหนึ่ง นะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่แบบเราสั่งได้ตามในเมนูนี้เลยนะคะที่เขียนว่าบาร์นี้ก็คือแบบเราไปหยิบเองที่บาร์นะ สลัด ใครสำหรับ clean clean เนี่ยก็สั่งแต่สลัดมาก็ได้นะ ถ้าน้องคริสอยากกินนี่ไงปลาไหลมีก็สั่งเอาได้ เก๋สุดคืออะไร เก๋สุดคือซาชิมิแล้วอยู่ไหนอะ
ซาชิมิครับผม
ซาชิมิ ซาชิมิแปลว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมารู้กันในช่วงท้ายรายการนะคะว่าซาชิมิแปลว่าอะไร และชื่อร้านหมายความว่าอย่างไงนะคะแต่ก่อนอื่นตอนนี้เราจะสั่งอาหารกันก่อนนะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการกินนะคะไม่ได้สำคัญอะไรเลย การสั่งอาหารของที่นี่นะคะคือเราต้องเรียกพนักงานมาจดว่าเราจะกินอะไรนะคะ <coughs> สำหรับเพลงที่เปิดอยู่เนี่ยนะคะดิฉันชอบมากเลยชื่อเพลงกรีน คุณคิดนี่แพ้อะไรไหมคะเนื้อหมูหมากาไก่
กินได้หมดครับผม
โอ้กินได้หมด แขกคนก่อนๆนี่มีแพ้เยอะอยู่นะ <laughs> แพ้ มีราเมงด้วยนะฮะ เราจะไม่พลาดพิงถึงใครทั้งสิ้นเลยนะ นะคะแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญของรายการสำคัญหรือเปล่าไม่สำคัญหรอก และอาหารเราก็มาพร้อมแล้วนะคะ เราจะถามความคิดเห็นของแขกก่อนว่าไงมั่งคะ
จากการที่ได้ลองกินดูแล้วเนี่ย
ครับผม
รสชาตินี่โอเคครับสุดยอด
อ๋อ แขกบอกรสชาติสุดยอดนะคะ ดูสิคะคุณผู้ชมเนื้อปลาที่เขาให้มาเบ้อเร่อมาก นี่คือปลาทูน่านะคะและหลายคนอาจแบบโง่ๆเรียกปลาทูน่าเป็นโอโทโร่โอโทโร่เนี่ยมันเป็นส่วนท้องของทูน่านะ อย่าไป
เป็นส่วนที่แพงมากด้วย
เขาเคยกินมาแล้วนะคะแต่ดิฉันยังไม่เคยมีปัญญาไปกิน <laughs> ชอบอันไหนมากที่สุดคะ
นี่นะครับ แซลมอน
แซลมอน แซลมอนนี่อยู่ในดิจิมอนปะ ก็ดิจิมอนทุกตัวมันลงท้ายด้วยมอนมอนเหมือนกันนะแซลมอน
งั้นโปเกมอนก็ใช่เหรอ
โปเกมอนไม่ใช
ชื่อ่เรื่องอะ
อ่ะ ข้าม นี่นะครับปูอัดที่ไม่ใช่ปูอัดถ้าไม่ถึงชื่อปูอัดก็ไม่รู้ทั้งๆที่มันเป็นปลาอัด และรสชาติที่แบบ ถึงจะเหนียวแต่ก็อร่อยนะคะ <coughs> ดิฉันขอนำเสนอ ไข่ตุ๋นที่บ้านเราทำไม่ได้ ทำได้ที่นี่ที่เดียวนะ คุณคิดกินอะไรไปแล้วมั้งคะ
ก็กินเนี่ยครับ ข้าวปั้น
basic มาก เป็นอะไรที่ basic มาก
มาร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วไม่กินข้าวปั้นจะให้ไปกินอะไรครับ
กินของทอด เพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่น เราต้องกินเราไม่ได้มากินยากินิคุนี่ และก็ นะคะ มีกิมจิ กิมจินี่มันของญี่ปุ่นปะไม่ใช่ สอบถามว่ากิมจิระหว่างที่ไทยกับที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเคยกินไหมคะ
เป็นคนไม่ชอบกินกิมจิ
เป็นคนที่ไม่ชอบกินกิมจิ แล้วหลังจากที่แขกได้กิน แล้วก็ได้รู้สถานที่ตั้งแล้วอะไรต่อมีอะไรแล้วแขกคิดว่ายังไงบ้างคะ
ความเห็นของผมนะครับ ผมว่า บุฟเฟ่ราคา400กว่าบาทเนี่ย เวลาชั่วโมงครึ่ง กับปริมาณอาหารที่ได้ผมว่ามันแบบโอเคมากแบบว่าใครที่แบบว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าแบบไม่มีปัญญาไปเข้าฟูจิไปเข้าเซ็นอะไรอย่างเงี้ยผมมากินเนี่ยโอเคครับผม
กระแทกใจอ่ะไม่มีปัญญาไปเข้ากินฟูจิหรือเซน ฉันว่างวดหน้าฉันจะพาตากล้องไปกินโอชิแกะหน่อย นั่ง3ชั่วโมง750ฉันมีบัตรมา4จ่าย3นะคะใครอยากเป็นคนที่4เนี่ยก็เดี๋ยวไปร่วมเกมชิงรางวัลกันได้นะคะแต่เขาบอกว่าคนที่4เนี่ยไม่ได้ฟรีนะคะหารค่ะหารค่ะไม่เคยให้ไม่ฟรีนะ อ่ะ เราฟังความเห็นของแขกไปแล้ว เรามาฟังความเห็นของพิธีกรคนนี้มากนะคะความเห็นก็คือปลา โอเค ไม่หนาไม่บางอยู่ในช่วงพอดิบพอดีการจัดเรียงโอเคองค์ประกอบโอเค ชอบสุดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดู นี่ อร่อยกว่าซอสอีกลองกินดู เนี่ยมันจิ้มอยู่ยำมา แต่เดี๋ยวนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะชอบทำแบบเอาใจคนไทยนะ คืออาหารญี่ปุ่นมันไม่มีทางแน่ๆที่แบบจะมียำแบบเผ็ดๆอ่ะคนญี่ปุ่นชอบกินจืดๆอ่ะ แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไทยนี่จะแบบสรรหาความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาแบบยำรสชาติจัดจ้านเอาใจคนไทย คุณชาคิดนี่ชอบเป็นคนที่กินเผ็ดไหมฮะเผ็ดมากไหม
โดยพื้นฐานเราเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดเลย
โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเลย แต่ที่ฉันสั่งยำมาให้เขากินนะฮะก็ไม่ใช่เป็นการบังคับ บอกแล้วว่าเขาชื่อคริสแสดงว่าเขาเป็นคนคริสต้องกิน breakfast มีขนมปังมีไข่ดาว ใช่ไหม
แต่ผมก็ ก่อนออกรายการผม request นะผมอยากกินอาหารญี่ปุ่น
ก็ตามใจคน request ไงบอกแล้วรายการเราอะตามใจคน request นะคะอ่ะที่ตั้งร้านนะคะยังไม่บอกจนกว่าจะหมดรายการ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วทั้งพิธีกรทั้งแขกก็หิวแล้วนะคะตากล้องก็ไม่ต้องกินนะคะอาหารมาเสิร์ฟอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ของคิดชัวร์ ข้าวกระเทย เกี๊ยวซ่า กินแล้วซ่าถึงชีวิต ทำไมรู้ไหม
ทำไมครับผม
มันซ่า
นี่ก็ซ่าครับผมโค้ก
อะไรครับ
โค้กครับผม
ไม่มีชื่อตัวไหนที่แปลว่าซ่าเลยนะฮะ
พี่กินแล้วมันไม่ซ่าพี่รู้สึกมันไม่ซ่าพี่กินแล้วมันจืดอะ
ลองแบบเอามันไปทิ้งไว้นานๆมันก็จะไม่มีความซ่านะคะ สงสารตากล้องจังเลยเราไปกินกันดีกว่านะคะตากล้องก็หิวแล้วจะเชื่อเพราะฉะนั้นเราจะขโมยตากล้องกินนะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงท้ายรายการ
โอเค
ไม่มันยังมีชีวิตอยู่ มันผัดด้วยเนยเคยดูเรื่องโซมะไหมแบบ อะไรนะล่าสุดนิคุมิมะแบบ ผัดด้วยเนยอย่างเงี้ยพอเรากินเข้าไปครับ
ออกอาการ
รสชาติเหมือนเบคอนพันเห็ดเข็มทองมากๆนั่นเองครับ รู้ป่ะร้านเนี้ย <coughs> คนที่แบบ ชอบเพศเดียวกันมักชอบหมา ทำไมรู้ไหม
เพราะ
ชื่อร้านมันชื่อว่าคินใช่ไหม
ครับผม
ภาษาญี่ปุ่นคินเนี่ยแปลว่าทองแสดงว่าคนที่มาชอบขุดทอง
อ๋อแล้วพี่พาผมมาร้านนี้มีในแฝงยาอะไรไหมเนี่ย
ไม่มี ไม่มี ฉันเชื่อว่าถ้าฉันลักพาตัวเธอมาเนี่ยฉันอาจจะเจออะไรหลายๆอย่างที่แบบ มันน่ากลัวยิ่งกว่านรกอีกอ่ะ ฉันอาจเจอเอลซ่าแบบ เอาที่บ้านเลี้ยงแมวชื่อเอลซ่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แสดงว่าที่บ้านต้องเย็นมาก
อืม
ๆมันปล่อยน้ำแข็งได้ใช่ไหม แอนนา
พี่ตั้งสติระวังถุงกาวลงก่อนนะพี่ใจเย็นใจเย็น
พี่ถือตะเกียบ พี่ถือตะเกียบพี่ไม่ได้ถือถุงกาว นะฮะ เราเป็นคนที่มีสติเกินนะคะเกิน100สมมุติมี100ก็อาจจะมีแบบ105อย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าคนเรามีโครโมโซมในร่างกายทั้งหมด33คู่หรือ34คู่เนี่ยแหละ ถ้าเกินมากกว่า1แสดงว่าเป็นคนที่สติฟั่นเฟือ ถ้าน้อยกว่าแสดงว่าเป็นคนที่บกพร่องทางร่างกายโอ้ความรู้
อื และในกรณีของพี่นี่เกินมาครับ
กรณีของพี่เนี่ยมีประมาณ60กว่าโครโมโซม
เกินมาเยอะเลยทีเดียว
เกินไปเยอะเลยทีเดียว เชื่อไหมว่าใน iPhone พี่อะ ถ้าทำหายเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็น iPhone เรา เพราะมีแต่รูปผู้ชาย มีแต่รูปรุ่นน้องรุ่นน้องเอามือถือไปถ่ายกันน่ะ ขออนุญาต เดี๋ยวก่อนนะเห็ดเข็มทองเนี่ยพี่จำได้ว่าพี่ก็ไม่ได้หยิบ แสดงว่าคนที่หยิบก็คือไอ้คนที่ถ่ายเราอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันต้องรับผิดชอบ
ครับ
นะคะ และส่วนอันนี้นะคะเขาเรียกอะไรนะ แคลิฟอร์เนีย การจะกินมันได้เนี่ยเราต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อบินไปที่แคลิฟอร์เนีย แล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าแคลิฟอร์เนีย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
ฉันจะบอกให้แคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็น ที่ขึ้นชื่อว่า ไข่เขาเรียกว่าไข่กุ้งพันธุ์ดีละมั้งหลังจากที่เคยไปอ่านมาแบบหาความรู้ในเน็ตเปิดก่อน ทำไมถึงซูชิถึงเรียกว่าแคลิฟอร์เนีย เขาบอกว่า แคลิฟอร์เนียชอบกินอะไรที่แบบ มันๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยใส่ไข่กุ้งมาเยอะ แล้วเกี่ยวอะไรกับแคลิฟอร์เนียวะ ใครเป็นคนคิดชื่อเนี่ยฉันอยากฝากถามไปหน่อยว่า อะไรเป็นเหตุที่ทำให้คิดชื่อว่าแคลิฟอร์เนียได้ แบบ จริงเคยทะเลาะกับรุ่นน้องในสายอะ แบบ ชื่ออ่านชื่อเขาอะในเฟซอะอ่านชื่อว่าชาคริต แต่จริงๆอะสาใช่ไหม ถ้าอ่ะ ช่างเป็นที่น่าเศร้าของตากล้องที่ต้องถ่ายรูปไม่ได้มีปัญญากินแซลมอน กินดีกว่า ปล่อยตากล้องหน้าโง่มันถ่ายไป ค่ะเราก็ถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ ขอทราบความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างคะก็1ชั่วโมง30นาที40นาทีที่ได้กินร้านนี้ค่ะ
อิ่มมากครับผมตอนนี้
อิ่มกินปลาดิบเข้าไปเท่าไหร่คะ
เยอะอยู่ครับไม่ได้แบบไม่ได้นับเลย
ในบรรดาปลาหนินี้ปลาดิบร้านนี้ชอบปลาอะไรมากที่สุดคะ
แซลมอนครับผม
โอ้โหแซลมอนนะคะ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาร้านนี้นะคะร้านนี้ตั้งอยู่ที่สยามนะคะระหว่างซอย5กับซอย6ถ้าเพื่อนนั่ง BTS มานะคะเพื่อนไม่ใช่เพื่อนสิประชาชีประชาราษฎร์ที่ดูอยู่นะคะ นั่ง BTS มาก็ลงสยามประตูอะไรวะ อันนี้ประตูอะไรอะประตู5นะคะทางออกที่5เดินลงมาฝั่งสยามก็จะเห็นเลยป้ายร้านคินตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ สำหรับศัพท์ญี่ปุ่นวันละคำวันนี้เราจะขอเสนอคำว่า แมวกวักนะคะ ด้านหลังของเราและพิธีแขกนั่นเองนะคะ รู้หรือเปล่าคะว่าแมวกวักเรียกว่าไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จำนะคะ เดี๋ยวพิธีกรจะบอกให้พิธีกรเรียนมานะคะ จากสถาบันชื่อดังนะคะ แมวกวักเนี่ยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามาเนคิเนโกะนะคะ
มาในคิเนโกะ
ค่ะเนโกะแปลว่าแมว มาเนคิเนี่ยมาจากคำว่ามาเนคิมะที่แปลว่ากวักมือ เขาก็เลยเล่นคำกันเลยว่าเป็นมาเนคิเนโกะก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าแมวกวักร้านนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งคือ
แมวปัก
เขาสามารถเอาแมวกวักกลับไปได้ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ สนไหมคะ ไม่สนดิฉันไม่สน มองตา มองด้วยตาแล้วมันก็เขาก็บอกว่าพี่น่าจะรู้คำตอบนะคะว่า เป็นยังไงนะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ ที่เสียสละเวลามารายการต่ำตมเช่นนี้นะคะ
ครับผม
ถ้ามีโอกาสจะเชิญมาอีกค่ะ <coughs> แขกก็ได้รับรู้แล้วนะคะ ว่ารายการเราต่ำตมเช่นไรนะคะ ต่ำมากนะคะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราที่สอนภาษาญี่ปุ่นมิไลติวเตอร์ อนาคตเคียงข้างคุณภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมกันกับเรานะคะ ถ้าสนใจเรียนก็ติดต่อได้นะคะมิไลติวเตอร์
มีเบอร์โทรขึ้นข้างล่างไหมครับ
น่าจะมีนะคะ ฝ่ายตัดต่อน่าจะทำได้นะคะนะฮะฝ่ายตัดต่อน่าจะทำได้
ครับผม
ไม่ได้เหล่มองเลยนะคะว่าฝ่ายตัดต่ออยู่ไหนนะคะขอขอบคุณตังกูเองและตังแขกและตังตากล้องที่ทำให้กูอิ่มในมื้อนี้
ครับผม
ขอขอบคุณร้านอาหารคินที่ เสิร์ฟอาหารมานะคะ ดิฉันสั่งไม่เอาปลาสบะก็ยังอุตส่าห์เอาปลาสบะมาขอบคุณมาก อย่าลืมไปตัดออกนะคะ
นี่ตกลงเราจะมารีวิวหรือจะมาวิจารณ์ครับ
เรามาทั้งสองอย่างค่ะสำหรับรีวิวรายการครั้งนี้นะคะพิธีกรแขกให้เท่าไหร่คะ
ให้
โดยรวมนะคะ
เต็ม10ให้8แล้วกันครับ8เต็ม10
แขกให้เท่ากันเราเลยนะคะ ได้8นะ สถานที่ตั้งโอเค location โอเค อย่าลืมนะคะ ร้านขิน5ระหว่างสยามซอย5และ6ลง BTS มาเจอเลย ตรงข้ามพารากอนหาง่ายมาก ราคาเบ็ดเสร็จ495 บาท แต่ถ้าเดี๋ยวก่อน ถ้าคุณโชว์บัตรนักเรียนตอนนี้ คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษจากทางเราไปเลย 10% นะฮะ
ทางเรานี่คือทางร้านหรือทางพี่
ทางร้านค่ะ นี่ดิฉันโฆษณาร้านให้ด้วย ทางร้านนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต้องขอตัวใช้เวลา 10 นาทีให้คุ้มค่าก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ